แต่งงานเป็นสามีภรรยากันได้เกือบสองปีแล้วสำหรับคู่รักหมอลำแอนอรดีและบอยศิริชัยจนตอนนี้ทั้งคู่ได้อุปถัมภ์น้องฝาแฝดมาเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีจนกลายเป็นขวัญใจของพี่ๆแฟนคลับมากมายล่าสุดแอนอรดีมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมพร้อมย้อนเส้นทางความรักที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายแอนมันเหมือนกับว่าเขาตล่อมหนูมาตลอดอยู่แล้วเขาหมายหยอกไก่เล็กๆแต่เราก็มีแฟนไงแม่แต่เขาโสดหาเรื่องหอมแก้มเราหรือหาเรื่องใกล้เราอะไรอย่างนี้คือตอนนั้นไม่ได้คิดเลยครับเพราะหนูไม่ค่อยชอบคน feel นี้ทรงนี้แอนยังได้เล่าถึงตัวตนของสามีอีกว่าเขาเป็นผู้นำที่ดีแต่ว่าหนูจะเป็นคนที่ไม่ชอบคนขี้โม้ขี้คุยบางทีก็จะชอบทักมาหาเราแบบว่ากดไลค์เพจให้พี่หน่อยสิคือแบบอะไรอะแล้วเป็นอะไรบอกว่ารำคาญหนูก็ไม่ตอบแม่แล้วก็ชอบแบบว่าช่วงโควิดเมื่อไหร่จะมาไลฟ์สดพี่สักทีพี่ก็รออยู่แต่ว่าพอเราได้ทำงานออกกับเขาจริงๆได้ไปเรียนรู้มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งไปเรียนรู้วิถีชีวิตในอาณาจักรของเขามันก็จะเป็นสำนักงานหมอลามก็จะมีโดมีห้องออฟฟิศมีนู่นนี่นั่นเขาก็จะทำทุกอย่างแต่ว่าหนูชอบความเป็นระเบียบความมีแบบแผนความเป็นผู้นำที่ชัดเจนแล้วเขาจะเป็นคนที่ตรงมากๆเวลาที่เขาทำงานอะไรอย่างนี้ซึ่งหนูก็เป็นคนแบบนั้นจริงๆเหมือนเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างเขาเป็นคนที่รักครอบครัวมากคือเขาอยู่กับแม่มาตั้งนานแล้วแล้วก็มีคุณยายก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็ดีนะเขาก็มีมุมที่ดีพอได้ร่วมงานสักพักก็เริ่มมีกระแสจิ้นก็เริ่มมีบ้านคู่เขาก็จะมีมาลัยถ้าเกิดเราไปคู่กันเราก็ไปพอไปปุ๊บก็ถ้าสมมติว่าเราไปที่บ้านเขาเขาก็จะเป็นคนจัดสคริปต์เพลงทั้งหมดแกจัดเพลงหมอลามที่มันแบบหยอกกันไปหยอกกันมาอะไรอย่างนี้หนูก็ไม่ได้สนใจหนูก็ยิ้มเฉย ฮ่าฮ่า ซึ่งฝ่ายชายอายุห่างกันเกือบห้าปีพอคบกันได้สักพักหนึ่งปีก็ตัดสินใจอยู่ด้วยกันและแต่งงานกันในที่สุดเรื่องของสินสอดทองมั่นสิบล้านเนี่ยมีเงินสดสี่ล้านทองหนึ่งร้อยบาททองนี้คือเก็บด้วยกันแล้วก็ที่ดินอีก